ยาอาหารเสริมไฮดี ก็บอกให้ เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าแล้ว รบกวนถ่ายวิดีโอก่อนแกะสินค้าทุกครั้งเพื่อยืนยันกับร้าน แจ้งใน 24 ชั่วโมงหลังจากได้รับสินค้า ไม่มีวิดีโอเท่ากับไม่รับผิดชอบกรณีทุกกรณี ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะคะ ตามนี้แหละ นั่นแหละพี่ ผมถ่ายวิดีโอแล้วนะ มาแบบนี้เลย ดีครับ ดี ดีครับ พี่ดูไว้นะ ดี ดี โอ้ย ขาวจั๊วะเลย ดี ยังไม่ถึงเวลา ดีทุกอย่างครับ